สวัสดีครับกลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองประจำวันนี้กันนะครับสำหรับสถานการณ์ในภาพรวมของฝุ่นละอองนะครับถือว่าขยับสูงขึ้นนะครับในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดของประเทศไทยนะครับเรามาดูกันที่พื้นที่แรกเลยนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสถานการณ์เนี่ยถือว่าขยับสูงขึ้นนะครับในหลาย ๆ เขตแล้วก็หลาย ๆ จังหวัดนะครับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับบางพื้นที่ตอนนี้นะครับ ขยับเข้ามาเป็นสีแดงแล้วนะครับหรือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับและภาคีเครือข่ายนะครับออกนโยบายนะครับ work from home นะครับเพื่อลดปริมาณการจราจรบนท้องถนนนะครับรวมถึงขอความร่วมมือนะครับเจ้าหน้าที่นะครับทุกท่านนะครับในการใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับเพื่อลดปริมาณการจราจรบนท้องถนนครับนอกจากนี้นะครับกรุงเทพมหานครนะครับยังมีนโยบายนะครับห้ามรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับวิ่งในพื้นที่เขตเมืองนะครับซึ่ง มาตรการนี้นะครับรถบรรทุกที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีสีเขียวนะครับก็จะไม่สามารถนะครับวิ่งเข้ามาสู่ในพื้นที่เขตเมืองได้นะครับซึ่งมาตรการนี้นะครับจะบังคับใช้นะครับระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มกราคมนี้นะครับซึ่งคาดว่าก็จะช่วยสามารถบรรเทาสถานการณ์ฝุ่นละอองนะครับให้ลดลงได้ครับ สำหรับพื้นที่อื่นๆนะครับพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับสถานการณ์เนี่ยถือว่าก็ขยับสูงขึ้นจากเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับหลายๆพื้นที่นะครับก็อยู่ในระดับที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับที่ตอนนี้นะครับหลายๆจังหวัดของพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับอยู่ในระดับที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับแล้วก็มี1จังหวัดตอนนี้นะครับที่จังหวัดระยองนะครับที่สถานการณ์เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่เป็นสีแดงนะครับหรือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคอีสานนะครับที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยขยับสูงขึ้นนะครับเกือบทุกจังหวัดเลยแล้วก็มีจังหวัดนครพนมตอนนี้นะครับที่สถานการณ์เนี่ยอยู่ในระดับที่เป็นสีแดงนะครับมีผลกระทบต่อสุขภาพครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า7วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะบรรเทาลงได้นะครับหลังวันที่ 27 มกราคมเป็นต้นไปนะครับเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวนะครับสภาพอุตุนิยมวิทยานะครับ มีแนวโน้มที่จะเอื้อต่อการระบายของฝุ่นละอองมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงช่วงดังกล่าวนะครับอัตราการระบายอากาศเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขยับสูงขึ้นครับก็เลยคาดว่าช่วงดังกล่าวนะครับสถานการณ์เนี่ยคิดว่าน่าจะบรรเทาลงได้ครับ ทั้งนี้นะครับทุกท่านนะครับก่อนออกจากบ้านหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับหากมีความจำเป็นที่ต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางนะครับอย่าลืมตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้ผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปกป้องดูแลตัวเองนะครับทำตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองนะครับได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ